ตู้แช่รุ่นใหม่จาก KingCool กันจ้า บอกเลยมีสเปคพิเศษมานะคะ เจ้าตัวนี้มีออปชั่นไล่ฝ้าด้วย เดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่า มาดูตรงที่หน้าจอดิจิตอลนะคะ จะวงไว้ให้แล้วนะ ในจุดนี้จะเป็นปุ่มสำหรับไล่ฝ้าที่กระจกนะคะ กระจกจะปล่อยความร้อนออกมาไล่ฝ้านะ เดี๋ยวจะมีคลิปวิดีโอให้ดูกันนะคะ ตอนนี้นะคะ อุณหภูมิก็เย็นได้ที่แล้ว เดี๋ยวจะลองเปิดประตูนะคะ จะได้ให้เห็นฝ้า เพราะว่าตอนนี้ฝ้ายังไม่ขึ้นนะคะ พอเราเปิดประตูมาเนี่ย มันจะทำให้เกิดฝ้าเนาะ ทีนี้เดี๋ยวเราจะปิดประตูนะคะ ให้เห็นกันชัดๆว่ามันทำงานยังไงอะไรอย่างนี้นะคะ โอเค พอเราปิดประตูแล้วเนี่ย ก็จะเห็นแล้วว่าฝ้าขึ้นที่กระจกเนาะ ตัวลมร้อนนะคะ ที่ขอบประตูจะค่อยๆไล่ฝ้าออกนะคะ เป่าลมร้อนมาจะทำให้กระจกเนี่ยค่อยๆใสขึ้น ไล่ฝ้าออกไปนะคะ เราก็จะเห็นว่ากระจกมันก็จะเริ่มใสขึ้นเนาะ มันจะค่อยๆไล่ฝ้าออกไปนะคะ ตอนนี้ก็เราจะเริ่มเห็นพัดลมด้านบนตัวชั้นตะแกรงนะคะ ชัดขึ้นเลย ก็คือไล่ฝ้าออกไปหมดแล้วนะคะ สำหรับการทำงานของมันเนาะ โอเค ตอนนี้กระจกใสแจ๋วแล้วนะคะ ไล่ฝ้าออกไปหมดแล้ว ทีนี้สำหรับใครเนี่ยที่ใช้งานแล้วเนาะ ช่วงนี้ฝนตกเยอะ มันจะมีฝ้ากับหยดน้ำค่อนข้างเยอะนะคะ และยังไม่ได้กดปุ่มไล่ฝ้าเนี่ย ให้เราเอาผ้านะคะ เช็ดน้ำกระจกให้แห้งก่อนนะ เช็ดให้แห้งทั้ง3บานเลยนะคะ ให้กระจกใสกิ๊กก่อน แล้วเราค่อยเริ่มกดตัวไล่ฝ้านะ เราถึงจะเห็นประสิทธิภาพที่ดีที่สุดนะคะ ขอบคุณค่ะ